สาธุ พระคุณท่านหลวงตา บัดนี้ ข้าพเจ้าขวัญชัย ได้ใช้พระคาถาที่หลวงตาได้ให้มา แปลงร่างเป็นม้าทอง ขอให้บุญบารมีของหลวงตา มาอยู่เหนือหัวข้าพเจ้าขวัญชัย ปกปักรักษาข้าพเจ้าได้เถิดสาธุ สาธุ สักเคกาเมจะรุเม คิริสิขรตเต จันตริเค วิมา เน ทีเประเท จะคาเม ตะรุณนะวะคะหะเคหะวะทุมทิเคเต ภุมมาจยันตุเทวาชาลทลวิสเม ยักขคันทัพนา คา
ทำไมมันช้า
ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาธุโอเมสุนัน ตุ ธัมมสวนการโร อายัมภทันตา ธัมมสวนการโรอายัมภทันตา ธัมมสวนการโร อายัมภทัน ตา
เร็วๆสิเพื่อน
เมื่อจบชุมนุม เทวดา เอ๋ย ด้วยทันใด เจ้าขวัญชัยแปลงร่าง เอ้ยแปลงร่าง เป็นมา ทองเอ้ย
เร็วสิเพื่อน เดี๋ยวมันจะไม่ทันการแล้วนะ เอามาเปล่าก็เดี๋ยว
ราชบุตรขวัญชัยร่ายเวทมนต์คาถาดังคำพระอาจารย์
ราชบุตร
นี่คือเดรัจฉานวิชา หวังใจจะให้คนรักเพชรชานั้นเห็นม้า จึงกลายร่าง ดังคำพระอาจารย์ได้สอนสั่ง ร่างสง่างามของขวัญชัยหายรัก ก็กลายกลับมาเป็นม้าทองนักกี้เดินทองเรื่องครับ
ด้วยแรงตบะพระอาจารย์ผู้ มีอย่างแก่กล้า ได้เนรมิตนิทา กลายเป็นอาชา พยองเจ้าขวัญชัยกลายร่าง สำเร็จดัง และดี เราส่งเสียงร้อง อยากให้คนดียิ้มย่อง ด้วยแรงเวทมนต์พระคาถา จึงกลายเป็นม้า สีทอง
ขวัญชัย โอ้โห คาถาของอาจารย์มันได้ผลจริงๆด้วย แกแปลงร่างจากคนเป็นม้าได้เหมือนที่สุดเลย
ขออนุญาตให้ม้ารับหญ้าก่อนนะครับ